โอเคเดี๋ยวไป อันนี้สะพานข้างหน้าเราโดดไม่ได้แล้วเพราะมันแคบเดี๋ยวเรา สายเลยครับ สายหลายๆทางเลย เอาหลายทางไว้เลยเนี่ยเนี่ยแถวเนี้ยแถวเนี้ยแต่นี่มอไซค์มันมาผมว่าจะให้ลองเบรกไอ้ เอ บี เอส ดู แต่นี้ว่ามันมีมอไซค์มาเดี๋ยวเขาจะด่าเอา <laughs> ลองกระแทกเลยฮะกระแทกตุ้มลงไปเลย อ่า เอ บี เอส ข้างหลังทำงานแล้ว เมื่อก่อนนี้ไม่มี เมื่อก่อนมันมันไม่ทำมันมันไม่ใช่ว่าไม่มีนะมีแต่ว่ามันไม่ทำลองใหม่ฮะไม่มีรถแล้วอ่าลองอีกทีแรงกว่าเร็วกว่าเมื่อกี้นิดหนึ่ง โอเค เป็นไง เออมันมัน ข้างคือข้างหลังเนี่ย เมื่อก่อนนี้มัน มันเหมือนกับมันไม่มี เพราะมันเป็นดัมอ่ะ เออตอนเนี้ยมีแล้วอันนี้เราหยุดเลยฮะ หยุดเลยเดี๋ยวเรายูเทิร์นแถวเนี้ย ยูเทิร์นตรงมุมนี้เพราะขึ้นไปเดี๋ยวทางมันแคบ เนี่ยยูเทิร์นเลยฮะวนสวัสดีครับเสี่ยธีรวิทย์เสี่ย ธีรวัฒน์สวัสดีครับขอบพระคุณครับที่เข้ามาชม วันนี้เป็น Ford ที หก สามพันสอง โฟร์วีล รถกี่ปีฮะเนี่ย เจ็ดปีสามหมื่นกว่ากิโล <laughs> ใช้รถ น้อย คนตังเยอะก็ดีอย่างเงี้ยมีรถหลายคัน โอเค กลับรถ โอ้แรงด้วย อืม นี่เลี้ยงคันเร่งไว้เหรอ อืม เดี๋ยวให้เขาแซงดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราเล่นลอง test เบรกเต็มๆเหนียวเลย ให้เขาไป อืม สวัสดีตอนเย็นทุกท่านครับ ก็ณริมถนน คู่ขนานกาญจนาภิเษก วงแหวนฝั่งตะวันออก วันนี้มา test ที หก จานหน้าเปลี่ยนเป็น Delios จานหลังก็ Delios พาโดพร้อมจาน Delios ผ้าเบรกนิกเตอร์โปแล้วก็สายถัก จัดครบ อ้าวอ้าวอ้าวอยู่ไหมอยู่ โอเค มันไม่มีจังหวะเลยเหรอ จ่อยก็ไปเลยดี <laughs> เออเนี่ยได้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  ส่งเลยครับ ได้แล้วมั้ง อืม เดี๋ยวดูด้วยว่ามันจะลดความเร็วจะลดไหม เอาขาลงนะฮะ ขาขึ้นไม่ต้องเอาขาลงอย่างเดียว อืม โอเค เอาใหม่ ไปอีก จี้ไปเลย แล้วลองแตะเบรกดูมันยืดไหม สวัสดีครับเสี่ย โอ้ รอร้องเลย มัน ลมยางเติมเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามสิบสาม
สามสาม โอเค บี เอฟ
ถังยางใหญ่เบอร์สองแปดห้า
ยางมันใหญ่ แล้วมันร้องเบรกจนร้องได้นี่ก็ ไม่ธรรมดานะ ไอ เอ่อ รถกระบะเนี่ย ลองดูครับ สวัสดีครับเสี่ย โอ้โห คันรัตน์ว่ะฮะ อืม ขออภัยอ่านไม่ถูกภาษาฝรั่ง ไม่ค่อยสันทัด <laughs> เรียนน้อย เรียนชั้นล่าง เป็นไงฮะ รู้สึก
ก็ ต่าง
มันต่างจากของเดิมเยอะไหม
คนละเรื่อง คนละเรื่องอะ
คนละเรื่องเลยอ่ะ อืม มัน จริงๆแล้วระบบเขาวางมาอยู่แล้วอะ แต่ว่ามันโดนตัดออกไป ตัดออกไป ลดต้นทุน ลดต้นทุน เพื่อการตลาด แล้วนี่เบรกใหญ่ๆจะขนาดไหน <laughs> ซูบารุเอามานะ เอามาทำหลัง
ครับ
มาวัดไว้ก่อน แต่ไม่เป็นไรหรอก มีรถหลายคันจอดได้ สวัสดีครับ เสี่ยไพศาล เอาแบบไม่ต้องรอ เอารถมาทิ้งไว้ไงไม่ต้องรอ แล้วเดี๋ยวเย็นๆกลับมาเอา <laughs> รถติดแล้ว อันนี้ความรู้สึก จากที่ขับมา กับ ตอนเนี้ย ซึ่งประมาณ สิบ กิโลนิดๆ มันมีความแตกต่างเยอะไหมฮะ
เยอะครับ ข้างหลังมันรู้สึกว่ามันจับได้
อืม มัน
เบรกได้ดีกว่าเดิมครับ
เออ แล้วเวลา ที่มัน กดเบรกลงไปเนี่ย เรารู้สึกว่า มันจมทั้งคัน หรือว่าหน้าจิก มันยุบทั้งคันเนี่ย
เพราะ ก่อนหน้านี้มันล้ำเนาะ มัน
อืม มันหน้ามันจิก
ข้างหน้ามันจม
เออ
หนักกว่านี้
หน้ามันลง อันนี้มันจะลงทั้งคันแหละ
ครับ
ปกติถ้ามีคนนั่ง ถ้าเบรกแบบเมื่อกี้เนี่ย ต้องมีอาการ
ครับ
มือตบแผงแดชบอร์ดแล้ว แต่ว่านี่เมื่อกี้นี่ผมยังไม่มีเลยนะ
ครับ
เพราะว่ามันจะดึงลงไปทั้งคันเลย จะจุดศูนย์ถ่วงมันจะต่ำลง ทำแล้วนี่เสียดายตังค์ไหมฮะเนี่ย ไม่เสียดายนะ
คุ้มครับ
คุ้มนะครับไอ้สิ่งที่ได้นะ เออไม่ใช่ว่า โอ้ทำไปแล้วเสียตังค์ตั้งเยอะมันแม่ออกมามันไม่ได้อย่างใจคิดไว้อะไรอย่างเงี้ย ไอ้ที่คิดที่ทำนี่คิดว่า มันจะได้แค่นี้หรือจะได้เยอะกว่านี้ หรือจะได้น้อยกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม จากที่ขับมาตอนของเดิมเนาะ คาลิเบรกผมไม่ได้ทำอะไรเลยอะมันก็
เออเออ
คุ้มนะกับที่ผม
ครับ
เปลี่ยนไปแค่เนี้ย
ครับ คุ้มเนาะ
ครับ
ครับ ไม่ผิดหวังนะ
ไม่ครับ
ครับผมขอบพระคุณมากเลยครับ ถ้าเพื่อนดูอยู่จะบอกเพื่อนว่าไงครับ
อ๋อ ทำเถอะครับ
เลนซ้ายทำเถอะครับ อย่าไปเสียดายตังค์เอาเงินไปซื้อไอ้จักรยานมาขี่ยัง กล้าซื้อ เงินไปซื้อ โทรศัพท์แพงๆมาเขี่ยคนเดียวก็ยังกล้าซื้อใช่ไหม
ใช่
<laughs> เลาะซ้ายอย่างเดียวดีกว่า แล้วก็ซื้อจักรยานขี่คนเดียวนะ ไปอวดสาว <laughs> แต่เบรกนี่นั่งกันทั้งครอบครัวเลย อืม อ้าว มีลิเกด้วยอ่ะ
อือฮึ
ครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณที่วางใจ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับเสี่ยบูม สวัสดีเสี่ย หนุ่ย ขอบคุณมากๆครับ โอเค ขอบพระคุณครับ ไว้ ชมคลิปต่อไป ถ้ามีอีก ต้องมีนะ <laughs>